สวัสดีครับ Melody Wash นะครับ ตอนนี้เรามาที่สาขา นิคมอุตสาหกรรมนครหลวงอยุธยานะครับ ชื่อร้านก็คือ Time Machine Wash and Dry นะครับ ก็จะมีป้ายโลโก้ด้านหน้าเนาะ ด้านในก็จะเป็นโซนปกติของเรานะครับ ในระบบของ Melody ทีนี้เราจะมา present นะครับ เครื่องรุ่นใหม่ นะครับ เป็นเครื่อง Haier นะครับ ล่าสุดใหญ่ นะครับ ใหญ่กว่ารุ่นอื่นนะครับ แต่ราคาเท่ากัน ตัวเล็กนะครับ ตัวเล็กเราจะได้ขนาดอยู่ที่ 32 เอ้ย12 กิโลนะครับ 12 กิโล ซึ่งถังจะมีขนาดใหญ่พิเศษเนาะลองเปิดเข้าไป ถังใหญ่กว่า LG 10 กิโลตั้งเยอะนะครับถังมันนะครับ 12 กิโล แล้วที่สำคัญคือมันมีระบบของ รอบปั่น ทำงานเงียบรอบปั่นอยู่ที่ 1,400 รอบนะครับ แปลว่าอะไร แปลว่ารอบปั่นยิ่งสูง ผ้าเวลาทำงานเสร็จมันก็ยิ่งหมาด แล้วเวลาไปอบต่อนะครับ มันก็จะแห้งไวขึ้นนะครับ ตรงนี้ เครื่องใหญ่นะครับ Big Drum Big Drum เหมือนกันครับ เครื่องใหญ่ดูถังฮะ ดูถัง ดูฝาก่อน ฝาใหญ่เบ้อเร่อเลย Big Drum Big Drum ซึ่งด้านในก็เปิดมาเห็นไหมใหญ่รองรับผ้านวมได้สองผืน นะครับสองผืนเลย ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะปัจจุบันเนาะ เชื่อว่ายังไม่มีที่ไหนทำนะครับ มีแต่เราที่เดียวนะครับ แต่ราคาเท่ากัน ราคาเท่ากันกับยี่ห้อ LG ที่เราทำมานะครับ แล้วก็ซัมซุง มาตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องอบปกติของเรานะครับ แล้วก็จะเป็นเครื่อง จำหน่ายน้ำยา แล้วก็แลกเหรียญเนาะปกติ นะครับ ก็ตกแต่งตามแบบเลยนะครับ ประมาณนี้ ใครที่สนใจนะครับ จะเป็นยี่ห้อ Haier นะครับ แนะนำเลยนะครับ ราคาถูกแต่จุกใจ นะ ใหญ่เบ้อเร่อเลยเนี่ยดูเอวเท่า เอวผมเลยฮะ เครื่องเล็กก็ใหญ่จุใจเหมือนกัน เครื่อง 3 เครื่องเล็ก 3 เครื่องใหญ่ 2 นะครับ ซัก 5 อบ 2 หรือจะเพิ่มเป็นซักตัวใหญ่เป็นอบตัวใหญ่ก็ได้ตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับ ก็ลองไปดูในเพจได้นะครับ โอเค งั้นพอแค่นี้ก่อน สวัสดีครับ